ฟังครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่เรื่องที่5ของเราในคืนนี้นะครับจากสายของคุณวินที่รออยู่ดูข้อมูลคุณวินกันสักนิดหนึ่งนะครับคุณวินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอายุ40ปีนะครับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ค่ายลูกเสือแห่งหนึ่งนะฮะขออนุญาตไม่บอกจังหวัดแล้วกันนะฮะเรื่องราวเรื่องนี้ผ่านมาได้10ปีละนะฮะเหตุการณ์เรื่องนี้คุณวินให้ชื่อเรื่องว่าน้ำน่าเล่นครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับสวัสดีครับคุณวิน
สวัสดีครับพี่เก่ง
วินเรามาว่าถึงเรื่องนี้นะพี่เห็นข้อมูลแล้วนะครับเราคงจะไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่จังหวัดไหนแล้วกันนะเพราะปัจจุบันนี้
ครับ อ๋อ
ค่ายลูกเสือนี้ยังคงเปิดทำการอยู่
ก็เปิดนะครับ
อือฮึนะฮะเหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยเมื่อ10ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นครับไหนวินลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับ
อือฮึ
ก็มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจาก ของผมนะครับ ผมเคยโทรมาเล่าเรื่องนี้ที่ก่อนหน้านี้แล้วอะ
เล่าไว้กับใครเอ่ย
เล่าไว้กับพี่ป๋องนะครับ
เล่าไว้กับพี่ป๋องใช่ไหมอ่ะพี่จะไม่รู้เรื่องตั้งแต่ตอนต้นเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับแต่ว่ามันจะเป็นใน part ของส่วนของเพื่อนผมนะครับ
อืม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 นะฮะ
นะฮะที่บอกว่าเป็น ในส่วนของผมที่เป็นชื่อตอนว่าไหนไหนว่าอยากเล่น
ครับอือฮึ
ครับแต่ว่าของเพื่อนผมก็จะอีก part หนึ่ง
อืมยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ก็ เพื่อนผมมาวันนั้นที่พาเด็กไปค่ายลูกเสือที่แห่งนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วตอนเย็นน่ะ
อืม
เขาก็ไปเดินสำรวจ ฐานกิจกรรม
ครับ
นะครับว่าโอเคฐานไหนว่าเราจะใช้ในช่วงวิชาผจญภัยของนักเรียนนะครับ
อืม
เนาะแล้วก็ เขาก็เดินไปผ่านฐานเนี้ย
อือฮึ
ที่เป็นฐานที่เป็นสะพานลิงให้ เดินบนเชือก ข้ามน้ำไปอะครับ
ครับ
ข้ามบึงน้ำไป
อืม
แต่ว่าฐานนี้ เป็นฐานที่เขาปิดไม่ให้ใช้เขาปิดป้ายว่า งดใช้
อืมอืม
นะครับงดใช้แต่ว่าเพื่อนผมด้วยความที่เขามือบอลนะเนาะ
ครับ
เขาก็เห็นแบบน้ำมันแบบ มีน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ไปยืนริมน้ำแล้วก็เอาแบบ หาก้อนหินละแวกนั้นอะ
อือฮึ
ปาลงไปใน บึงน้ำเนี่ย
อืม
ในบึงเนี้ย ซึ่งเป็นฐานที่เขาปิดป้ายไว้แล้วว่าเนี่ยห้ามงดใช้ใช่ไหมเหมือนกับว่าเอ้ยน้ำมันแบบน้ำมัน
ครับ
น่าเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมงดใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือก็มันก็บอกประมาณนั้นเลยแต่ว่ามันก็ยืนปาหินเล่นอยู่
อืมอืม ครับ
นะครับ เสร็จแล้วก็ ในวันในคืนในวันแรกอ่ะก่อนที่
อืม
ก่อนที่ลูกเสือเขาจะเข้านอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเหมือนกับเขาเพื่อนผมคนเนี้ยเขาง่วงนอนใช่ไหมเหมือนเขามีไข้เหมือนไข้มีไข้เล็กขึ้นเล็กน้อยอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
เขาก็เลยปลีกตัวไปนอนพัก
อืม
ที่เชลซึ่งเป็นบ้านพักที่ผมจะนอนด้วยกันสามหลังเอ้ยสามคนในหลังเนี้ย
ครับ อืม อืม
เออ แล้วเขาก็เหมือนกับแบบขอตัวไปนอนพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเห็นว่าเดี๋ยวก็คงจะ
ครับ
เดี๋ยวก็คงเลิกแล้วคงไม่มีอะไรละเดี๋ยวเพราะว่าเขาจะได้เก็บแรงไว้พรุ่งนี้
อืม อือฮึ
นะครับ เขาก็เลยปลีกตัวไปนอนขอนอนแล้วเขาปลีกตัวไปคนเดียวเนี่ยพี่เก่ง
ครับ
ในบ้านพักหลังนี้นะคือเราจะนอนด้วยกันสามคน
อืม
นะครับแต่ว่าเขาอะเข้าไปนอนก่อน
ครับ
เสร็จแล้ว ตอนที่เขาเข้าไปนอนเนี่ยก็คือ
อืม
ยังไม่มีใครเพราะว่าเขาก็รู้ว่าไม่มีใครใช่ไหมเขามาคนแรกเขามานอนคนแรกแต่กระเป๋าว่ามันวางอยู่แล้วสามเตียง
อืมอืม อืม
นะครับ ในระหว่างที่เขานอนอยู่เนี่ย เหมือนมันเหมือนแบบสลึมสลือนะเขาบอกว่ามันเหมือนแบบคนแบบ เหมือนกินยาแล้วแบบมันง่วงง่วงอ่ะ
มันจะมึนๆมึนๆ
มึน
อื่นๆนิดนึงอะนะ
ใช่ใช่มัน
อาๆครับอืม
ใช่ครับแล้วในบ้านพักหลังเนี้ยก็คือมันจะมีเตียงที่เป็นชั้นบนและชั้นล่างใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ครับแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือ ตรงเพดานเนี่ยมันจะมีขื่อมันเหมือนมีขื่อไม้อะมันเป็นขื่อไม้อะ
อืม ครับ
ขื่อไม้เสร็จแล้ว ในระหว่างที่มันนอนอยู่เนี่ย
อืม
มันก็รู้สึกเหมือนกับว่า คือเขานอนเขาจะเป็นคนที่แบบ เหมือนเวลาเขาเลือกที่จะนอนชั้นบนน่ะพี่เก่ง
อืม
เพื่อนคนนี้เขาเลือกขึ้นจะไปนอนชั้นบนเพราะว่าเขารำคาญเวลาเขานอนแล้วแบบเตียงสองชั้นถ้าใครแบบขยับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเขาเหมือนกับแบบเขาชอบ แอร์เย็นๆเป่าแอร์เย็นๆเงี้ยในบ้านพักหลังมันก็จะมีแอร์ใช่ไหมเขาชอบชั้นบนอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม ครับ
เขาก็เลยขึ้นไปนอนชั้นบน
อือฮึ
ในระหว่างที่นอนอยู่เนี่ย
อือฮึ
เขาก็ห่มผ้าอะไรเนาะเหมือนกับแบบเพื่อแบบสบายสบายนอนสบายสบายแล้วกำลังแบบอึนๆอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็รู้สึกว่า เหมือนมีน้ำอะไรอ่ะ มาหยดลงตรงหน้าเขาอ่ะ
อืมอือๆๆๆๆ
เขาก็แบบมันเหมือนกับแบบเหมือนมันเหมือนกับแบบรู้สึกเหมือนกับแบบ มีน้ำอะไรมันหยดมาแตะสัมผัสที่หน้าเขาใช่ไหม
เออๆๆ
เขาก็แบบ แต่ตาเขาก็แบบ มันเหมือนแบบเปลือยๆพี่เก่ง
มันลืมไม่ขึ้นอะเนาะอยากจะลืมก็ลืมตาหนักๆอืมเออๆ
มันลืมเหมือนกับลืมไม่ขึ้น ใช่ใช่นะครับ แล้วเขาก็พยายามมองแล้วน้ำมันน้ำอะไรในใจเนาะ
ครับ
น้ำมันก็ไม่ได้นอนใต้แอร์นะแบบ
อืมอืม
ไม่ใช่น้ำแอร์แน่เลยเพราะไม่ได้นอนใต้แอร์แล้วฝนก็ไม่ได้ตกเนาะ
อืมครับ
เขาก็พยายามลืมตาในขณะที่เขาพยายามลืมตาเนี่ย
เออ
เขาก็สังเกตแล้วเฮ้ย ไอ้ตรงที่คือที่
อยู่บนหัวเขา
มันอยู่ ไม่ตรงหัวครับไม่ตรงหัว
อืม อืม
เพราะแต่เตียงมันสูงไงพี่เก่งมันก็แบบ
ครับ
มันก็ไม่ได้ไกลกันมาก
อ่าอ่าฮะ
เขาก็สังเกตเฮ้ย มันเหมือนกับ มีลูกเสือ
เออ
นั่งยองยองนั่งยองยองอยู่ที่บนขื่ออะพี่
เออเออ
แล้วพอเขาลืมตาขึ้นมาแบบเขาก็ตกใจ
ครับ
ลูกเสือเนี่ย
อืม
กระโดดมาแบบกระโจนมาที่จะกระโจนมาใส่เตียงเขาอะ
อือหือ
จากขื่อตรงนั้นอะ
ครับ
แล้ว ไอตอนที่ลูกเสือคนเนี้ยกระโจนมาเนี่ย
ครับ
เขาก็ปัดแบบปัดผ้าห่มปัดอะไรทิ้งหมดเลยนะ
เออเออเออ
แล้วก็เขาก็โวยวาย
ครับ
แล้วก็รีบลงแบบปีนบันไดลงจากเตียงเพื่อ
อืม
แล้วตอนที่เขาลงมาเนี่ย
อือหือ
เขาก็เห็นแบบมีคนนอนหันหลังอยู่เตียงที่อยู่ด้านใต้เขาอะชั้นล่าง
ครับ ครับ
เขาก็แบบ คิดว่าเอ้ยเพื่อนคงกลับมาแล้วเมื่อกี้อะไรเงี้ยก็เลยพยายามแบบเอาเอื้อมมือไปปลุก
อืมอืม แล้วยังไงต่อครับ
ในขณะที่เอื้อมมือ เขาก็แบบเหมือนไปจับตัวว่าคนเนี้ยเหมือนจะปลุกคนที่นอนอยู่เนี่ย
ครับ
ก็คือเขาเข้าใจว่าเหมือนกับแบบเป็นเพื่อน
อืม
อีกคนที่แบบมาแบบ เสร็จงานแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็มานอนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มือเขาอ่ะ
อ่าฮะ
ยังเอื้อมไม่ทันถึงนะที่
ครับ
ไอ้คนที่นอนอยู่เนี่ย
อืม
ก็ค่อยๆหันหน้ามา
อืม
เขาก็ตกใจบอกเฮ้ย ก็คือไม่ใช่เพื่อนกูนี่หว่า
ครับ
หันมานี่แบบ หน้าครึ่งบนน่ะพี่เก่ง
เออ
หน้าครึ่งบนน่ะปกตินะ
หน้าครึ่งบนนะอืม
แต่ส่วนปากอ่ะพี่
ไล่ตั้งแต่ปากลงมา
ปากล่างอ่ะ
อืม
หายไปอ่ะพี่เห็นฟันทั้งหมดเลยอ่ะ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะคือไม่มีริมฝีปากเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มีริมฝีปากครับพี่หน้าครึ่งล่างอ่ะ
เฮ้ย เออเออเป็นโครงกระดูกเห็นเหงือกเห็นอะไรฟันอย่างนี้หมดเลย
เห็นฟันครบแบบ
โอ
เขาบอกเห็นฟันครบทั้ง
้
ฟันบนฟันล่างเห็นแบบ
อือหืออือหือ
เห็น
ครับ
เออ คือพอเขาหันมาแล้วเห็นแบบเนี้ย
เออ
เขารีบหันหลังแล้วถีบประตูออกไปเลยพี่เก่งแบบเขย่าแบบเขย่าประตูตอนแรกเหมือนกับแบบเขาลืมว่าเขาลงก่อนไว้อะ
ครับ อืม อื มๆๆๆ
เออเขาก็ถีบถีบถีบแล้วก็เฮ้ยนึกขึ้นได้เขาเห็นเฮ้ยลงกลอนไว้เขาก็เลยแบบ เปิดกลอนรีบวิ่งไปที่ไอหอประชุม
ครับ
ครับ
อือฮึ
แล้วเขาก็ไปนั่ง รอไปนั่งรวมตัวกับเพื่อนอีก 2-3 คนที่เขานั่งดิ้งนั่งอะไรกันอยู่ที่หอประชุมอะเนาะ
อืม ครับ
แล้วเนี่ย หลังจากที่เขาวิ่งไปได้สักพักเนี่ย
อือฮึ
ผมก็วิ่งเข้ามา
ครับ
แล้วผมก็เข้าไปนอน
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องต่อจากที่ผมเคยเล่าไปแล้วอะ
อ๋อคืออันนี้คือจะใช้ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกับ begin แล้วอันที่เล่ากับพี่ป๋องไปเนี่ยก็คือเป็น episode 1อย่างเงี้ยเหรอ
After
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เออนะฮะ
คือเพื่อนผมเขาบรรยายตอนที่แบบ
แบบ
ไอ้ลูกเสือคนนี้ที่นั่ง
อืม
ยองๆอ่ะ
อืม
แล้วกระโจนมามันเหมือนกับแบบเขานั่งยองๆเหมือนแบบกำลังนั่งท่ากบอ่ะพี่
ครับครับ
อยู่บนขื่อใช่ไหม
อา
แล้วกระโจนมาเนี่ย
อืม
ในจังหวะนั้นน่ะคือเขานึก เขานึกอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็คือผีแน่นอน
อาแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่คนแน่ๆแล้วเจออย่างเงี้ยนะครับ เขาเห็นชัดถึงขั้นอาว่าก่อนเลยครับวินงั้นวินว่าก่อน
แล้วพอลง แล้วพอเขาลงมาเนี่ย
อืม
เขาก็มาเจออีกคนนึงอ่ะ
เออ
ที่นอนอยู่เนี่ย แต่คนที่นอนอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ได้แต่งชุดลูกเสือนะ
เป็นชุดลักษณะแบบไหนครับที่เขาใส่เหมือนชุดไพรเวตปกติอย่างเงี้ยเหรอ
เป็น มันเหมือนกับเป็นชุดของแบบ คล้ายๆภารโรงอ่ะ คล้ายๆภารโรงอ่ะก็คือเหมือนคนชุดคนงานชุดคนทำงานทำความสะอาดทั่วไปอ่ะครับพี่แต่ไม่ได้ก็คือชุดไปเวทเนี่ย
อืมอืม
แล้วเพื่อนคนนี้ พอเขาเห็นนี่คือวันนั้นอ่ะเขาก็ขวัญเสียทั้งวันเลยนะคืนนั้นเขาไปนั่งอยู่ที่ไอ้
อืม ครับ
ที่หอประชุมเนี่ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นไม่นานผมก็วิ่ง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 ไปด้วยตามไปที่หอประชุม
ครับ
แล้วต่างคนต่างก็ไม่พูดอะไร
อืม
ก็นั่งกินกัน
อือฮึ นะฮะ
เนี่ยแหละครับ
ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะซึ่งต่อจากนี้ไปก็คือไอ้เรื่องนั้นคือพอเจอเหตุการณ์นี้ปุ๊บมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนี่ยก็เล่ากับพี่ป๋องไปแล้ว
ใช่ครับเราเคยเล่ากับพี่ป๋องไปแล้ว
เออ อืมงั้นผมขออนุญาตอาวินว่าก่อนเลยครับอาวินว่าก่อนเลยใช่งั้น
ก็คือ ฮะ
เดี๋ยวจบทีเดียวผมค่อยถามอืม
ก็คือ ครับ คือผมมานั่งคิดเรื่องสองเรื่องเนี้ย
อืม
มันเกิดจาก ในส่วนของผมนี่จะเป็นมือบอลไอ้เป็นคนปักเหมือนกับพูดออกมาค่อยๆส่วนเพื่อนผมนี่เหมือนมือบอลน่ะที่
อืม จะว่ามือบอลหรือก็ไม่ได้ไปทำก็แค่ขว้างหินลงน้ำเองนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่
เออ
ใช่
ซึ่งเหตุผลมันก็ดูแบบถ้าใช้คำว่าจะมาโมโหเพราะขว้างหินลงน้ำเนี่ยมันก็ดู เออ ดูเกินเลยไปหน่อยอะในความรู้สึกพี่อะนะมันดูไม่มีเหตุไม่มีผลนะ
อ่า
คือ
อ่า
นะฮะ นะครับซึ่งเหตุการณ์ของวินนะพี่ไม่ได้ฟังพี่จะไม่รู้เรื่องเพราะงั้นวิน
มัน
ไม่ต้องพูดถึงดีกว่าพี่ไม่ได้ฟังเรื่องที่วินเล่าไว้กับพี่ป๋องพี่จะงงเลยล่ะฮะ
อ่า
นะครับ
อ่าฮะ
แล้วถ้าไปวินไปเท้าความอีกก็จะยิ่งงงกันไปใหญ่เลยนะครับเอาเป็นว่าเราโฟกัสกันที่เรื่องนี้งั้นพี่เก่งจะย้อนกลับมาถามก็คือมันก็เกิดขึ้นว่าแค่เพื่อนก็เห็นว่าอ่ะตรงนี้มีสะพานเชือกอยู่แล้วเขาติดป้ายว่าห้ามเล่น แล้วก็ห้ามเล่นน้ำด้วย ประมาณนั้นนะเนาะงดใช้อุปกรณ์ตรงนี้ก็เดาอุปกรณ์มันคงน่าจะชำรุดหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะนะครับแล้วก็ห้ามเล่นน้ำ
อ่า ใช่ใช่
เพื่อนก็เห็นว่าเอ้าก็น้ำสวยๆทำไมจะห้ามเล่นอะไรเงี้ยก็โดยความที่ว่าก็ทอดอารมณ์เอาหินขว้างลงไปในน้ำเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มาเจอเรื่องราวแปลกๆเท่ากับว่าไอ้สิ่งที่ตัวของเพื่อนเจอ ไอ้หยดน้ำที่มันหยดลงมาเนี่ยนะครับเรากำลังพยายามนึกถึงว่าหรือว่าจะเป็นหยดน้ำที่มันมาจากไอ้น้องลูกเสือที่นั่งอยู่บนขื่อนั่นแหละ นะอาจจะจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในบ่อนั้น แล้วก็มาหยอกหรือมาหาเพื่อนของวินก็ได้ถูกป่ะ
อืมน่าจะเป็นไปได้อะครับ
เออเพราะว่ามันมีลักษณะคือมันมีคือใช้ว่าน้องอาจจะตัวเปียกแล้วก็หยดน้ำมันก็เลยหยดลงมาใส่มันก็เลยทำให้เพื่อนของเราเนี่ยนะสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้
ใช่
อ๋อ
คือผมว่าน่าจะเป็นลูกเสือที่เสียชีวิตตรง ในน้ำตรงนั้นแหละครับเพราะว่า
ครับ อืม
ในส่วนของผมเนี่ย คือ ผมเห็นลูกเสือกระโดดน้ำลงไป
อืม
ใช่ไหมแล้วก็หายไปเลย
นะฮะ ครับ
แล้วอยู่ๆก็คือโผล่ขึ้นมาแค่ครึ่งหน้า
อืม
แล้วก็กวักมือให้ผมลงไป
อืม
เออแค่นี้ผมก็คง วิ่งกลับหลังหันละ
ครับครับนะฮะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วแต่
ส่วนเพื่อนผมเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่านอกจาก
อืม
คือเขาจะขว้างหินลงไปแล้วเนี่ยคือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยืนสูบบุหรี่ อยู่ตรงนั้นแล้วอาจจะโยนก้นบุหรี่ลงไปหรือเปล่านี่คือผมก็ไม่แน่ใจ
อืมก็อย่างที่บอกแหละครับถ้ามันเป็นเพราะเหตุผลเล็กๆลักษณะแบบเนี้ยเนาะ นะครับก็อาจจะแบบ <tsk> โอ้โหมันก็ดูเกินเหตุเกินเลยไปอะนะฮะ แต่ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเราอาจจะแบบว่าเอ้ยเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ที่ว่าเฮ้ยไม่อยากให้ใครมาอย่างเช่นอ่ะไม่อยากให้ใครมาเล่นตรงนี้ก็ติดป้ายเตือนแล้วนะฮะเราก็ไม่อยากให้ใครมาทิ้งขยะอยู่ตรงที่บริเวณหนองน้ำนี้ก็ได้อะไรแบบเนี้ยก็เลยมาหยอกเบาๆแต่ไอตัวข้างบนที่เป็นลูกเสือเนี่ยเรารู้เราพอจะเดาคาดเดาได้แต่คนที่นอนอยู่ตรงเตียงชั้นล่างคือเตียงสองชั้นแล้วก็คนที่นอนอยู่ชั้นล่างเนี่ย
อืม อืม
เขาเป็นใครอ่ะพอจะรู้ไหมได้มีการเสาะสืบค้นหาไหม
มันเหมือนกับว่ามันมีคนงานที่เขาทำความสะอาดนะครับพี่
อืม อืม
เออแล้วเหมือนเขานอนพักแล้วเขาแบบเหมือนไหลไหลตายไปที่เตียงตรงนั้นนะครับ
อืมอืม
อ่า นั่นนั่นอันนั้นคืออันนั้นคือสิ่งที่เราได้รับรู้ตอนวันที่เรา วันกลับ
ครับ อืม
อ่าฮะแล้วเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนเตียงเขาก็ยังใช้เตียงเดิมอยู่ไงพี่
อืมอืมอืมนะ
อันนี้อันนี้คือถามจากคนในหมู่ละแวกค่ายลูกเสือที่พวกเราไปเดินทางไกลแล้วผ่านตรงนั้นนะ
ครับ อืม อืมอืมนะฮะ
อืม
อ่ะโอเคนั่นคือเรื่องราวคงจะประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะคุณวินกับเหตุการณ์ที่
ใช่ครับ
เพื่อนไปเจอมาแล้วก็เล่ามาให้ฟังนะได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณมากอ่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรครับ
ฮัลโหล
อืม
แต่ว่า ตอนที่ ตอนที่ผมเจอเนี่ย ที่ผมเปิดประตูเข้าไอเข้าไปแล้วเห็นคนนอนอยู่เนี่ยคือผมจะเห็นคนนอนอยู่สองคน
อืม
เออแต่เพื่อนผมเขาเจอแค่คนเดียว
อืมอย่างที่บอกครับคุณวินเอาเรื่องที่คุณวินเล่าไว้กับพี่ป๋องมาเล่าให้ผมฟังผมจะไม่เข้าใจครับ
อ่า
อ่าฮะผมก็จะคงย้ำเตือนคำเดิมอยู่เหมือนเดิมครับว่าผมไม่ได้ฟังเรื่องนั้น
ครับพี่ อ่าฮะ
นะมันคนละเหตุการณ์กันถูกป่ะ
ครับ ครับ โอเคใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่ามันคนละเหตุการณ์กันผมจะไม่รู้เรื่องเลยฮะผมไม่เก็ตเลยถ้าพอเล่ามาตรงเนี้ยแบบผม
<laughs>
อ่าฮะต้องขออภัยด้วยต้องขออภัยจริงๆนะฮะจริงๆเรื่องนี้ควรจะต้องไปเล่าต่อกับพี่ป๋องไม่ใช่มาเล่ากับผมด้วยซ้ำไปเพราะพี่ป๋องก็จะเข้าใจเนื้อเรื่องเรื่องแรกมากกว่า
ครับครับ อ๋อ
นะฮะ
อ่าอ่าครับ
ได้เลยได้เลยนะฮะคุณวินไงขอบพระคุณมาก
ได้ครับได้ครับเดี๋ยววันหลังค่อยอันนี้ใหม่แล้วกัน
ได้ได้จริงนะฮะจริงๆเสียดายเรื่องเนี้ยถ้าไปเล่าต่อกับพี่ป๋องนะพี่ป๋องแกน่าจะอินเพราะว่าแกรู้เหตุการณ์แรกมาก่อนแล้วไงแกก็จะคาดเดาว่าเฮ้ย
ได้ครับ อ๋อ
มันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันมีเรื่องมันผูกกันยังไงอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมไม่ได้ฟังตอนแรกที่เล่าผมก็จะนึกไม่ออกว่ามันเหตุการณ์จริงๆต้นเรื่องของมันมันเกิดอะไรขึ้นมานะฮะ
อ๋อนั่นครับได้ครับ
ได้ ได้เลยได้เลยขอบพระคุณมากคุณวินนะขออภัยด้วยแล้วกัน
ครับครับ
นะฮะที่อาจจะไม่รู้เรื่องที่คุณวินเล่าไว้ในตอนแรกนะ
ครับ